สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ วันนี้ได้งานครับ ยามเย็นนะพี่น้อง เดี๋ยวพามาชมครับ
เราซื้อบัตร ตอน ไป
นี่ครับ จะวินขึ้นนะ เพราะว่ารถนี่ เสียกลางทางนะพี่น้อง
21 ตัวแล้วมั้ง
มีที่เกาะไหม
ไม่มีที่เกาะ เอาโซ่
หัวลาก เป็นหัวลาก
ตัวนี้
ขอมันใหญ่ไหมล่ะ
เบาๆ ดึงเบาๆ
มันแต่งด้วย
<laughs> เหมือนคอมันจะใหญ่
ขอใหญ่แล้ว มีโซ่ไหมล่ะถ้ามีโซ่ก่อน
สลิงมันจะขาดเนี่ย มันหนีบ
เอาโซ่ไหมมันก็สไลด์ไปนู่นแล้ว แต่มีโซ่เกาะนั่นแล้วค่อยเกาะโซ่อีกทีนึง
เพราะ ไปดึงเพื่อนนี่มันจะไปตีไอ้นู่นเลย
ตีบางโคลนเนี่ยโอ้ยตี นี่
กันชน
ชนอ่ะ
ครับนี่ครับจบเหมือนเดิมครับย้ายทั่วไทย
นี่ครับเดี๋ยว หาวิธีเอาครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เป็นเองนะ คนเราไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วครับนี่
ไม่จะได้เอารถคุณสารย้ายมานี่ รถพิการ ว่าเสียงอะไรกัน
ดับเลยเหรอพี่
ไม่ดับ ผมแอบผมคือเขาว่าไม่สายพานก็อะไรเนาะที่ไหนได้แม่งเอ้ยอาการ
มันทำงาน5สูบไงมันยังไม่ดับเนาะ
นี่จะเอา
<laughs>
อีก
ส่วนเดิม
สูบหนึ่งมันอยู่ข้างนอกมัน สายกระเด้งกระโดนครับเดี๋ยวกระเด้งครับ กระเด้งกระโดน
เอาไปเช็คก่อน
เช็คแล้วกระเด้งเลย
กระเด้งเลย
เด้งกระโดนเลย
ได้ปะ
กระเด้งสั่งเครื่องแล้ว สั่งเครื่องยังไม่เปิดตู้เลย
มันจะดึงลากขึ้นเลยนี่
เอาบินเลย
ไอ้คิดเอาเคนลากเลยว่า
<laughs> เป็นไรพี่คันนี้
อันนี้มันไฟเนี่ย
ใส่ล้อใหญ่ข้างหน้า
นี่ครับค่อยๆดึงนะ
ว่ารถหลังคาหลังคาหลังคา
มันแรงได้อีกไหมพี่ตะ หรือว่ามันได้แค่นี้เอง
จะไม่เลย
ความเร็วมันอะ
อ๋อไม่ได้แค่นี้เลย
หลังคาเลยต้องใส่ล้อยางไอ้ยางใหญ่อันนึงข้างหน้าเลย
เจหรอกตอนนี้
นะ
เจเลย
โอ้เนี่ย
มีคนบังคับ
เฮ้ย
แล้วนะผมครับ
พี่ขึ้นหมุนพวงมาลัยหน่อยนึง
ไม่ลูกพี่เลยขึ้นผมจะถ่ายคลิปเลยพี่ตาขึ้นเลยเอ้า มีแต่คนจะถ่ายคลิปเลย ใจกลับ
ไปไหนกันวะขึ้นไปก่อน
เฮ้ยขึ้นเลย
<laughs>
ไปเลย
ฮะ แมนโบ
ขึ้นเลย
ไป
ไม่
อะ
พี่ขึ้นเลย
บังได้ด้วย
แม่มนี่โทรศัพท์มึงหันไปทางใดนี่ อ่ะมันไม่ได้หยุดไอ้ก๊อฟ
มันหยุดไม่ได้
โอ้ยโทรศัพท์มึงขี่ยังหยุดก็ไม่ได้ โอ้ยแก้ว เอ้าพี่หางมันถอดไหมนั่น ฮะ มาเลยดึงเลย ถอดแล้วครับหางหลุดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่ริงนะที่ริงจะนอนนะ ตาครับ
ซ้ายหรือขวา
ตรงมาเลย ตรงเลย
ว่าติดกันชนเลย
ไม่ติดหรอกครับ
เอา เอ็ด
เฮ้ยไม่ใช่จะติดบ่ เดี๋ยว โอ้ยไอ้มือก็ถือโทรศัพท์สองอันไว้
หยิบหน้าขึ้นหน่อย
เฮ้ยถ้าถีบหน้าขึ้นมันจะดึงได้ไหม
รถมันเบา รถเบารถเบา
รถมันสั้นเลยไง รถไม่กี่ตันเองถ้า6 ล้อ
น่าจะประมาณ6 ตันได้ไหมครับ5 ตัน
6 ล้อเอง
มันต้องเอียงมันต้องเบี่ยงไปนู่นหน่อยไหมครับ โทรศัพท์เองมันกดไม่ได้อะทำไง
ก็ถ่ายแล้ว
อ่ะเอาเดี๋ยวก่อนพี่ดูนี่ โอ้ก็ต้องเบี่ยงมานี่อีกว่ะ
นั่นแหละ
นะ
นั่นแหละต้องบอกลายด้วยไล่ขึ้น
ขึ้นได้ไหม
มันต้องเดี๋ยวผมต้องขึ้นเกาะกลาง
นั่นแหละต้องบอกลายบอกลายข้างบน
ว้าจะนับ นี่ครับหางก็ทิ้งไว้นี่เลยนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาตัวแม่ไปรักษาก่อน
ยกอีกยกอีก อีกอีกอีก อีกอีกอีก
เดี๋ยวปล่อยถุงลมลงดีกว่ามั้ง
โอ้ยขนาดรถ ไอ้นั้นมึงเอามาได้เลยรถมีล้อ
<laughs>
มันต้องยกอีกให้มันจะไม่พ้น
มันยกมันยิ่งแต่นี่แต่ ใช่นี่
เดี๋ยวให้มันเอาถุงลมลงหน่อย
เราต้องหาอะไรมาหนุนล้อ
ถุงลมเอาถุงลมนี่ลงหน่อย ได้ไหม
ใช่ไหมพี่ตะเอาอะไรมาหนุนล้อเอา
เดี๋ยว มันน่าถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาอะไรหนุนแหละ แล้วมันโดนกันชนไง
ถอดไม่ได้ป่ะ มีกระเจอยู่ด้วยเหรอ
ไม่เห็นลงเลย ไม่ นี่ต้องหาอะไรรองมั้งไอ้บ้า
ต้องหารองรองล้อเอา
ไม่แล้วเอาลงหน่อยได้มั้ง ลองดูก่อน
มันสุดแล้วข้างหลังอ่ะ
เอาแผ่นนี้รองล้อได้ไหม เอาแผ่นนี้ไปรองล้อได้ไหม ไปให้หมด
นี่ ได้เด็กรถมาแบบจ้างมาแพงนะเนี่ย <laughs> เอาอีกข้างหนึ่งก็พี่ตะ เดี๋ยวเหล็กทิ่ม
เดี๋ยวก็เล็งยางยิงใจดีเนาะ กำวีนไอ
นี่แหละน่าจะได้ แข็งอยู่ไอ้เหล็กเนี่ย
โอ้เนาะตั้งขาเครนจนมันยุบเนาะคือจะไม่แข็ง อ่ะขึ้นรถขึ้นรถ ก็ไปหักไปนี่อีกเนี่ย
อ่ะ ไหน
เอ็งเลี้ยวไปนี่หน่อย
เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องผมทำงานก่อน